สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับสายล่าอีสานใต้เช่นเคยนะครับ ก็ห่างหายกันไป2 วันนะครับ ด้วยภารกิจนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ มาพูดจากับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าอีสานใต้ ก็ วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์ที่ 24 นะครับ กรกฎาคม 2566 นะครับ ก็ เสร็จสิ้นจากภารกิจวันนี้ก็ได้ มา หาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆของสายล่าอีสานใต้นะครับ วันนี้มี ประเด็นที่ ก็เป็นกระแส อยู่ พอสมควรนะครับ เกี่ยวกับ พื้นที่ ของบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ก็ เรื่องเกี่ยวกับ การที่ขึ้นป้ายนะครับขึ้นป้ายหน้าบ้าน ขึ้นป้ายห้าม ก็ ในห้ามนี่ในณที่นี้ไม่ใช่ว่าห้าม FC ห้ามแฟนคลับของน้องไปหาที่บ้านไม่ใช่ห้ามอย่างนั้นนะครับ ต้องเข้าใจกัน บางคน เอาไปตี ความหมายผิดว่าเป็นอะไรที่ต้องห้าม มันไม่ใช่นะครับ บางคนถึงก็เอาไปคอมเมนต์ในช่องของบ่าวโทนนะครับ พูน ทองพูน แบ้น้อย น้องอุ๋งอิงเป็นช่องเป็น เกี่ยวกับ ผู้ที่ดูแล รักษา ความสงบความเรียบร้อยของบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ คือเป็นญาติพี่น้องเป็นเครือญาติกันนะครับบ่าวโทน ก็ได้ทำคลิปขึ้นมาเกี่ยวกับ การ ปิดประกาศปิดป้ายหน้าบ้านห้าม คือ แฟนคลับ FC หรือ จะเป็น พวก ไม่หวังดีเอาไปแบบตีความหมายไปต่างๆนานานะครับ คือ สายล่าอีสานใต้จะเล่าให้ฟังนะครับว่า มันเป็นอย่างนี้นะครับการติดป้ายประกาศ ก็คือบ่าวโทนติดป้ายประกาศเพื่อจะไม่ให้ เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ที่เป็นคนข้างนอก เข้าไปถ่าย ทำ ในเวลาที่ช่วงที่น้องอิงไม่อยู่บ้าน ถึงแม้แต่ว่า น้องอิงอยู่บ้านก็ต้องได้รับอนุญาตก่อน ถึงจะเข้าไปอันนี้ได้ครับต้อง ได้รับอนุญาตจาก เจ้าของบ้านก่อนเจ้าของพื้นที่ แต่บางคนเอาไปตีความหมายว่ามันจะเป็นดาบสองคมอะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่นะครับมันไม่เป็นหรอกดาบสองคม คืออย่างบ่าวโทนทำนี่ถูกต้องแล้วครับคือ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลถึงน้อง จะไม่ได้ทำการแสดง ทั้งวงใหญ่ และมินิคอนเสิร์ตถ้าเป็นช่วงพักผ่อนของน้องอะไรประมาณนี้ ก็ไม่สมควรที่จะเข้าไปรบกวนครับเพราะว่า อันนั้นมันเป็น สิทธิส่วนบุคคลและเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ที่น้องจะต้องพักผ่อน ก่อนนั้นอ่ะ ส่วนมาก เวลาน้องเข้าบ้านปุ๊บพวกแฟนคลับ FC จะเข้าไปหาน้องเยอะ ช่วงนั้น ก็ยังไม่เป็นอะไรเพราะว่า น้องก็ได้พักผ่อนมั่งเพราะช่วงที่ทำการแสดงอยู่แถวศรีสะเกษ แต่ว่ามันก็ไม่สมควรนะเวลาน้องพักผ่อนก็ให้น้องพักผ่อนได้เต็มที่ ส่วน ยูทูบเบอร์ สายนอกที่ไม่ได้พันธมิตรไม่ได้เกี่ยวข้อง คือเป็นคนข้างนอกยูทูบเบอร์ข้างนอก คือบางคนแอบแฝงเข้าไป ทำทีเข้ามาขอถ่ายรูปบ้าน เห็นบ้านสวยอยากรีวิวบ้านแต่จริงๆแล้ว พอได้รับว่าถ่ายบ้านได้ก็วันนี้ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมารีวิวพูด เป็นการสร้างคอนเทนต์ตอนนี้อะไรมาถึงบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะ ก็อันนั้นก็มัน ไม่ถูกต้องนะครับคือการถ่ายรูปมาขอดูบ้านดูอะไรเงี้ย เราถ่ายรูปได้อันนี้บ่าวโทนอนุญาต แต่ว่ามันไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะมาทำคอนเทนต์มาถ่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งครับเวลาช่างเขาทำงาน เดินขึ้นไปเนี่ย เข้าไปถ่ายรูปเข้าไปในโครงสร้างของการก่อสร้างอยู่มันอันตราย ถ้าว่ามันมีอะไรขึ้นมาปุ๊บ มันจะไม่ดีอ่ะ ทางผู้รับเหมาเขาจะต้องมารับผิดชอบอีกเหรอ แบบแล้วเขาทำงานเข้าไปเดินสวนกันอยู่ในนั้นเนี่ยมันไม่ถูกที่ไม่ถูกวิธี ก็ทางบ่าวโทนก็เลย ทำเหมือน อยู่ที่สำนักงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเป็นโดมคือ ขึ้นป้ายห้ามไลฟ์สด ห้ามถ่ายรูปห้ามไลฟ์สด ก่อนที่จะได้รับอนุญาต นี่ครับนี่คือประเด็นหลักของตัวนี้ของป้ายคือบ่าวโทนจะขึ้นป้าย จะทำอะไรทุกอย่าง ก็ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่ก่อนนี่ครับถึงจะถูกต้อง บางคนไป ตั้งนู่นไลฟ์สดก่อนถึงบ้าน แล้วก็ถือวิสาสะเข้าไปถ่ายรูปหน้าบ้านเดินเข้าไปช่วงในเวลาเขาทำงาน อันนั้นก็เป็นการไปเกะกะเขาแล้วชนิดหนึ่ง อันนั้นไม่สมควรอย่างยิ่ง ก็ คงเข้าใจกันนะครับ คอมเมนต์ก็ไม่ได้คอมเมนต์แรงๆแต่ว่ากลัวบางคนจะไม่เข้าใจว่า กลัวมันจะเป็น บางคนไปว่าโอ้ มันมีนะครับคอมเมนต์อ่ะ ดังแล้ว อย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ หนึ่งน้องพักผ่อนก็ไม่สมควรที่จะไปรบกวนน้องเพราะว่าเวลาพักผ่อนน้องนี่จะน้อยมากเป็นคนทำงานทั้งวันทั้งคืนนะครับน้องหญิง หาไม่มีนะครับ เด็กรุ่นนี้นี่จะมาทำงานแบบนี้ ตอนนี้เธอก็กำลังออกเดินสายทัวร์คอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ต อยู่แถวภาคตะวันออก แถวชลบุรี ก็ตามนั้นนะครับ เขาห้ามนะครับห้ามไม่ให้ ยูทูบเบอร์เข้าไปถ่ายรูป ไปถ่ายวิดีโอตามคอนเทนต์ ก่อนที่จะเข้าไปถ่ายได้ต้องขออนุญาต ถ้าไม่ได้รับอนุญาตถ่ายไม่ได้นะครับนี่คือป้ายนี่คือ หลายคนที่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องห้าม ไม่ได้ห้ามนะครับใครจะมาหา FC แฟนคลับมาหาน้องอิง ช่วงเวลาน้องอยู่บ้านมาหาได้ แต่ถ้าน้องพักผ่อนอยู่น้องก็ไม่สามารถที่จะมารับแขกได้ แต่ถ้าน้องไม่อยู่บ้านมาถ่ายรูป ขอถ่ายรูปบ้านอันนี้ได้อยู่ก็ไม่เป็นไรแต่ ห้ามถ่ายวิดีโอ ห้ามทำคลิป ถ้าไม่ได้รับอนุญาต ส่วน ยูทูบเบอร์สายพันธมิตรที่เขาเข้าไปนะครับอย่างช่องนชูชาแนล ของพ่อใหญ่คำผานของดีเจสาวน้ำยืนอันนี้เขาทำถูกต้องครับเขาเป็นช่องที่ นี่แล้วเขารู้กาลเทศะก่อนที่เขาจะทำคลิป เขาจะต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ก่อน ทุกสามช่องนะครับช่องนี้ที่เป็นพันธมิตรช่องหลักๆที่ไปสนิทสนม ที่ ก่อนจะทำอะไรเขาขออนุญาตอย่างถูกต้องแล้วเขาถึงทำนะครับ ส่วนยูทูบเบอร์สายนอก ก็ไม่สมควรอย่างยิ่งครับเข้าโดยพลการ อันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเรื่องมาพูดมาคุยกันกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสายล่าอีสานใต้ห่างกันไป2 วันคิดถึงอยู่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญ อย่าข้ามโฆษณานะครับดูคลิปให้จบ นั่นนะครับสายล่าอีสานใต้จะชื่นใจมากที่สุดเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ ได้เดินเคียงข้างสายล่าอีสานใต้มาทุกคลิปที่สายล่าอีสานใต้ ก็คือแรงบันดาลใจของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ